อ่าเพลงชื่อเพลงอะไรครับ
จะไปทางไหนดี
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ
cover Last Summer
Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตายนะฮะก็ เป็นเพลงที่ cover พี่ใหม่เจริญปุระมานะครับ โดยเป็นเวอร์ชั่นผู้ชายร้องนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่รู้จะไปหาผู้ชายที่ไหน เขาก็เลยให้ผมร้องแล้วกัน แล้ววันนี้เราก็มาถ่าย MV กันครับ อายเป็นนางเอกครับ
คือเพลงเขากินใจอะชอบชอบเลย
บอกตรงๆว่าผมไม่เคยฟังมาก่อนนะฮะแต่ว่าคือพอเรามาฟังอย่างเงี้ยแล้วก็ พอพอมาคือเราเราถ่ายหนังก่อนแล้วเราก็ค่อยรู้ว่าเออเราเราจะต้องมาร้องเพลงนี้อะไรเงี้ยเราไปฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็น สิ่งที่สอดคล้องกันแล้วก็ลงตัว ซึ่งผมว่ามันสื่อถึงความหมายในในในตอนในตอนนั้นๆในภาพยนตร์เนี่ยได้ดีมากครับก็อยากให้ลองฟังเพลงนี้จะไปทางไหนดี แล้วก็ไปดูภาพยนตร์ มันก็จะรู้สึกว่ามันสุด มันสุดในอารมณ์ มาก
ไปทางไหน ดี จะไปทางไหน ดี จะมีทางไหนที่สดใส สว่าง จะไปทางไหน ดี จะมีใครชี้ ทางหมดความมั่นใจไปหมดทุกอย่าง จะไปทางไหน ดี จะไปทางไหน ดี จะมีทางไหนที่สดใส สว่าง